คงจะไม่ต้องอธิบายอะไรอีกเนาะมันดึกแล้ว ก็เอาไว้พรุ่งนี้ กับผมเองจะต่อในส่วนของสมถภูมิวิปัสสนาภูมิโดยย่อ แล้วเราจะเรียนภาวนากันอีก พยายามทำให้มากพรุ่งนี้ ก็ ขอรับว่าจะอธิบายแต่น้อยเพราะคืนนี้อธิบายมากแล้วจะได้นั่งกันมากกว่านี้ครับ เพราะว่าขออภัยด้วยนะครับต้องอธิบายเขาฟังเพราะว่าบรรดาผู้ที่ปฏิบัติได้ผลเป็นชาวต่างประเทศเขาก็นั่งปฏิบัติอยู่ข้างหลังนั่น พาพ่อพาแม่มาด้วย มาหลายครั้งแล้วมาที่นี่ ครับอันนั้นเขาปฏิบัติถึงพระนิพพาน แล้วก็วันนี้ก็ให้เขาเรียนรู้วิธีตรวจดู ตรวจพบตรวจจักรวาลในส่วนสุคติภพก่อน แต่พระที่ถึงธรรมกายแล้วก็ ดูได้รู้วิธีแล้วก็ไปนั่งดูเองแต่อย่าไปเพลินนะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีใครอยากจะติด อยู่ในติดใจไปดูนรกสวรรค์อะไรมากมายครับ พอรู้พอเห็นพอเข้าใจแล้วก็รู้แล้วว่าปุญญาภิสังขารเป็นอย่างไรอปุญญาภิสังขารเป็นอย่างไร เท่านั้นแหละ และให้รู้ว่านรกสวรรค์มันมีจริงยังไง เท่านั้นแหละพระพุทธเจ้าท่านตรัสนะ จนกว่าพระมหาโมคคัลลานะ ท่านชอบไปเที่ยว นรกสวรรค์ ไปแค่ชั้นดาวดึงส์นี่ก็เห็นวิมานลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีเทพบุตร อยู่ ไม่มีเทพบุตรหรือเทพธิดาเป็นเจ้าของ ลอยอยู่เฉยๆ แต่ว่ามีบริวาร นางอัปสร เห็นไหม สวยด้วย แต่ใครสนก็ <laughs> อย่าไปสนเลยนะครับ มันเกิดขึ้นด้วยอำนาจของบุญ ท่านแวะไปถามเขา ท่านแวะไปถามเขาว่า ทำไมวิมานมันว่างๆอยู่เฉยเนี่ย ลอยอยู่เนี่ยเขาออกมาตอบ บอกพระคุณเจ้า เจ้าของเขายังไม่ตาย เอ้า อยู่ไหนล่ะ บอกอยู่ที่กรุงพาราณสีนั่นแหละ เป็นลูกเศรษฐี แล้วก็ เขาไปทำบุญ ถวายวิหารทาน เป็นที่อยู่ที่พัก เวลาไปเวลามาของพระภิกษุ นั่นแหละพระพุทธเจ้าก็รับไว้ สร้างแล้ว จำไว้นะครับเราทำทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเนี่ย วิมานปรากฏอยู่นะ ท่านที่ถึงธรรมกายน่ะ ไปดูในชั้นดุสิตเทวโลก อธิษฐานจิตว่าถ้าเรามีวิมาน ขอให้พาไป จะบอกให้เอาฤทธิ์ใช้ก็ได้ อธิษฐานเอาจากแก้วจากศูนย์กลางนั่นน่ะ อธิษฐานให้นำไปถ้าเผื่อเรามีวิมาน โยนไป เขาจะนำไปเลยฮะ ไปก็จะเห็นจะรู้ว่าของเรา รู้แล้วก็เข้าไป จะเห็นน่ะนายทวารบาลเขาเรียกอะไรทวารบาลหรือเปล่าเทวดาที่เฝ้า เขาจะเปิดประตูให้นะ เข้าไป ของจริงไม่ได้ของปลอม แล้วเคยทำทานอะไรไว้นะไอ้สิ่งที่ทำนั่นแหละมันเป็น ทิพยสมบัติอยู่ในนั้นให้เห็นน่ะ แล้วก็มีแท่น สำหรับนั่งสำหรับนอน ลองไปขยับนั่งดูนะ่ะท่านที่ถึงธรรมกายแล้วลองดู ทำความรู้สึกเลยว่าเป็นยังไง มันสุขสบายแค่ไหน อย่างนี้เป็นต้น นี่ไปดูได้ แต่ว่าท่าน มหาโมคคัลลานะนะไปถามพอเขาบอกก็ ลิ้วเลยเหาะ กลับลงมามนุษย์โลก ไปกราบแทบพระบาทพระพุทธเจ้า ไปถามพระพุทธเจ้า ไปถามนะ พระพุทธเจ้าค่ะ คนทำบุญอยู่เนี่ย ยังไม่ตายเนี่ย มีวิมานลอยอยู่รออยู่จริงหรือ ทำนองนั้นนะ พระพุทธเจ้าตรัสยังไงไหม อ้าวก็เธอไปเห็นมาแล้วไม่ใช่หรือเอ้า แปลว่าทรงทราบตลอด เธอไปเห็นมาแล้วไม่ใช่หรือ เธอเป็นพยานพระองค์ก็ตรัส อธิบายให้ฟัง ว่าคนที่ทำบุญ มีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเนี่ย วิมานปรากฏไปตาม ศักดิ์แห่งบุญบารมีของแต่ละท่าน แต่ถ้าอย่างพระเนี่ยส่วนมากเนี่ยถ้าปฏิบัตินี้ไปเถอะ วิมานอยู่ชั้นดุสิตมีแน่นอน อย่าผิดศีลนะครับ ถ้าผิดแล้วก็หายเลย หายเลย ครับ ตราบใดที่เราเข้าถึงดวงธรรมใสขึ้นไปนะครับเอาแค่ดวงใสขึ้นไป ถึงไม่เห็นดวงใสก็ให้มันใจมันสงบมันใสอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเท่านั้นแหละ มีครับ มากน้อยใหญ่โตสว่างไสวแบบไหนก็ขึ้นอยู่ที่บุญบารมีของแต่ละท่าน เดี๋ยวจะบอกว่า หลวงตาโม้ ไม่ได้โม้คือมีในคัมภีร์ นี่ให้ท่านเล่าให้ฟัง เนี่ย
ก็มีทั้งใน อรรถกถาธรรมบทแล้วก็ในพระไตรปิฎกนะครับ แต่ว่าที่ย่อๆในธรรมบทก็ในนันทิยะ ครับเป็นผู้ที่มีศรัทธาชาวเมืองพาราณสี เป็นผู้มีศรัทธามาก นี่ได้ถวายทานแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นประมุขหลายครั้ง ส่วนภรรยาเขาไม่ค่อยเลื่อมใสหรอกครับ ภรรยาไม่เลื่อมใส ต่อมาก็เล่าย่อๆเลยว่าเขาได้ศรัทธาสร้างปราสาท สี่มุขครับ ไว้ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเป็นสังฆทานวิหารทานถวายแด่พุทธเจ้าและพระสงฆ์ จุดมุ่งหมายเพื่อให้พระสงฆ์ที่มาจากสี่ทิศทั้งสี่ ได้พัก ครับ พอกล่าวถวายสังฆทานเสร็จแล้วท่านบอกว่าวิมานเกิดบนอากาศบนดาวดึงส์หรือชั้นดุสิตลืมไปดาวดึงส์ นี่พระโมคคัลลานะนี่อย่างที่หลวงพ่อท่านพูดเลยครับ วันนั้นตอนบ่ายๆท่านก็เข้าสมาธิไปดูหรือนั่งสมาธิไปดูไปเห็นเนี่ย แล้วมีบริวารอยู่เยอะเลยเอ้าเจ้าของเขาไปไหนนี่ไปถามเจ้าของเขายังไม่ตาย ใครล่ะเจ้าของ นายนันทิยะ เขาอยู่ที่ไหนพาราณสีนู่น ครับ บอกเขาเร็วๆเข้า ให้ขึ้นมาเถอะ ทำลายภาชนะ หม้อดินเหมือนอัตภาพของเขาเหมือนหม้อดินมาเอาภาชนะทองคำเถอะว่างั้น ภาชนะทองคำคือวิมานคืออัตภาพที่เป็นเทพนะมันงามเปรียบภาชนะทองคำส่วนภาชนะไอ้ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเหมือนหม้อดิน พระโมคคัลลานะสงสัยก็เอ๊ะมันมีจริงคนยังไม่ตายวิมานรอรับนี่ เลยกลับจากเทวโลกมาเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ผมจำไม่ผิดก็คือยังอยู่ที่พาราณสีนี่เลยครับ มีอยู่หรือพระเจ้าข้าพอมาถึงแล้วนะครับถามว่าวิมานรอคนตายเนี่ยยังไม่ได้ตายเนี่ย คนเป็นๆอยู่ในโลกมนุษย์วิมานรออยู่ทำบุญแล้วเกิดเป็นวิมานรอมีเลย พระพุทธเจ้าก็สวนอย่างที่พระพุทธเจ้าอย่างที่หลวงป๋าหลวงพ่อท่านพูดนะพูดสวนไปว่าเอ้ามาถามเราทำไม ก็เธอเพิ่งไปดูมาไม่ใช่เหรอ แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า บุญกุศลที่คนทำไว้แล้วเนี่ย คอยต้อนรับ คนเจ้าของผู้ทำบุญอยู่เนี่ย เหมือนกับญาติ ที่รอคอย ญาติผู้เป็นที่รักผู้จากไปนานแสนนานแล้วกลับมาพอเห็นมาแต่ไกลเท่านั้นก็ร้องบอกกันว่ามาแล้วมาแล้วดีใจเหลือเกิน ฉันใดบุญกุศล ที่ได้ทำไว้แล้วเนี่ยก็รอรับบุคคลผู้ทำบุญไว้แล้วฉันนั้นเหมือนกัน คล้ายๆกับเป็นวิมานลอยอยู่บนอากาศมีนางฟ้าคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีนี่ครับครับจบตอนนี้ครับ
ดีแล้วนี่ครับขอบคุณมากเลยอนุโมทนาด้วย นี่ว่าแปลว่านางฟ้าเขารอ แต่ว่าพระเดชพระคุณอย่าไปมัวคิดถึงนางฟ้านะ เดี๋ยวนึกว่าเดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะ จะรีบตายไปดูซะก่อนไม่ต้องนะ ไปทำให้มันดี โน่นไปชั้นดุสิตเถอะ ไม่ใช่นางฟ้านะ ไอ้ที่อยู่ในวิมานน่ะเมื่อกี้บอกให้เขาดูน่ะ ให้ไปดูเมื่อวานนี้สิ บอกให้ไปดูนะวิมานของตัวนะ ไม่ใช่นางฟ้านะ ไม่มี เห็นไม่มีเพศ คือคล้ายๆกับผู้ชายอ่ะพูดอย่างง่ายๆเป็นเทพบุตรอ่ะ เดี๋ยวจะนึกอย่างนั้นเป็นตุ๊ดหรือเปล่า ไม่ใช่เทพบุตรไม่มีคือว่าด้วยอำนาจของศีล บริวาร ที่ขึ้น ด้วยศีลบริสุทธิ์ สำหรับในชั้นดุสิต เทวโลกนั้นเป็นเทพบุตรคล้ายๆเทพบุตร ไม่ใช่ผู้หญิง นั่นแหละ นี่ก็แตกต่างจากชั้นล่างลงมาชั้นล่างลงมาเป็นผู้หญิงเป็นนางอัปสร นะฮะ ทีนี้ก็เคยเล่าต่อยนิดนึงพระพุทธเจ้าเคย เกลี้ยกล่อม นันทะใช่ไหมหรือ นันทะ นั่นเป็นญาติของพระพุทธเจ้านะ ให้ไปบวชเนี่ย เล่าย่อตอนนี้นิดเดียวแต่ไอตอนที่ นันทะเนี่ยกำลังนึกถึงแต่แฟนคู่มั่น เกือบจะได้แต่งงานกันแล้วพระพุทธเจ้าดึงเอาไปบวชซะ นี่เล่าย่อนะ ไอ้นี่ก็ยังอะไรอยู่นะ พระพุทธเจ้าก็เลยพาไปนะ พาไปดูนางอัปสรน่ะ ว่ามันจะสวยแค่ไหน พาไปแล้ว เปรียบเทียบว่าเป็นยังไง ไอ้นางเรียกนางอะไรนะอะไร
ชนบทกัลยาณีครับ
นั่นน่ะ คู่มั่นน่ะจงกลใช่ไหม
ชนบทกัลยาณี
ไอ้ชนบทกัลยาณีน่ะสวยแค่ไหน เปรียบเทียบได้กับนางลิงลุ่นฟังดูนะลิงลุ่นมันเป็นยังไงลิงลุ่น ลิงตัวเมียหางกุด หูกุดจมูกโหว่ ไอ้ที่ว่าสวยในโลกเนี่ยมันมีค่าเท่ากับนางลิงลุ่นถ้าเมื่อเทียบกับนาง อัปสร ถ้าสนก็ตั้งใจปฏิบัติให้เห็นนะสนแล้วไปดูเอาเองนะครับ เอาละครับเอาท่านี้ก่อนเอาท่านี้ก่อนนะครับอันนี้เรา
พระเดชพระคุณครับหลวงพ่อครับ
ฮะ
ผมเองก็สงสัยเพื่อเป็นประโยชน์บ้างขอถามสักสองข้อได้ไหมครับ
เอา
นิด ว่าเอ๊ะ วิมานของผู้ทำบุญเนี่ยมันมีอยู่ทุกชั้นหรือว่ามันมีเฉพาะชั้นใดชั้นหนึ่งนี่ประเด็นหนึ่งอันที่สอง ถ้ามีวิมานหรือว่ามีนางฟ้ารอรับหรือว่ามีบริวารรอรับเนี่ยเมื่อยังไม่ตายถ้าเจ้าตัวไปทำความชั่วข้างบนเขาจะรู้สึกยังไงประเด็นที่สอง
โอเคครับ
ครับผม
มีอยู่ทุกชั้นนะครับ แล้วแต่ใครทำความดีระดับไหนมันจะมีอยู่ตามชั้นนั้นๆ
ครับผม
นะฮะนี่ข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งนะ แต่ส่วนใหญ่ ทานกุศลศีลกุศลเนี่ยภาวนานิดหน่อยเนี่ยจะอยู่ชั้นดาวดึงส์ซะโดยมาก นะฮะ แต่ถ้าชั้นผู้บำเพ็ญบารมีพวกพระโพธิสัตว์พวกอะไรจะอยู่ชั้นดุสิต พระเดชพระคุณนั่นแหละ ถ้าปฏิบัติไปอย่างดีแล้ววิมานในชั้นดุสิตนี่สว่างเลย ใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่ที่บุญบารมีที่ทำทีนี้ถามว่าถ้าตนเองทำแล้วผิดศีลผิดอะไรไม่ดีไปไหนหายไปเลย หายวับไปกับตา นะครับอันนั้นหายไปเลยถ้าผิดศีลแล้วหายเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือทำไม่ดีก็หายทำดีก็มี อย่างนั้นเลยเหมือนประหลอดบอก ความร้อนหรืออุณหภูมิเท่าไหร่เท่าไหร่มันเปลี่ยนไปตามลำดับ นะครับ เหมือนอย่างผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องว่าช่วยโยมพ่อ ที่อยู่ในนรก ตอนแรกโยมพ่อก็แค่บุญแค่นั้นแล้วเราอุทิศให้แค่นั้นน่ะ ท่านก็อยู่ได้แค่ ประมาณชั้นดาวดึงส์เท่านั้นแหละ ต่ำกว่านั้นหน่อยซ้ำกำลังอยู่ทางด้านจตุมหาราชิกาซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าเรามีวิธี ปฏิบัติธรรมก็บอกท่านเวลาลูกปฏิบัติก็พระลูกปฏิบัติก็มาด้วยนะไม่ต้องบอกบ่อยๆนะเดี๋ยวมันลืมบอก ท่านก็ปฏิบัติเรื่อยๆมันก็เลื่อนภูมิจิตขึ้นไปมีแค่นี้เอง ทีนี้ ไอ้ภูมิจิตเนี่ยมันเลื่อนถ้าดีมันก็เลื่อนไปเร็ว ถ้าไม่ดีมันก็ลงต่ำตุบลงไปเลยไม่ ตลอดเวลา ตามส่วนของใจเราจะไปไหนเพราะฉะนั้นความดี ต้องทำสัมมาวายามะ ตั้งใจกำจัด กิเลสที่เกิดขึ้นแล้วระวังกิเลสไม่ให้เกิดใหม่เรา ยังบุญกุศลให้เกิดขึ้นในสันดานทำบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีอย่าถอยถอยปุ๊บไอ้โน่นก็ลด <laughs> ลดเลยหายเลย ครับเวลามีก็มีเอง ไม่มีก็ไม่มีหายไปเลยช่วยไม่ได้ ครับ นะครับแล้วก็กายในกายภพซ้อนภพของตนเองก็เป็นทุกขติภูมิ ตัวก็ซ่อมซ่อเดินไปไม่มีสง่าราศี เต็มไปด้วยความทุกข์ยากปัญหาร้อยแปดพันเก้า ยิ่งคนที่ ผิดศีล5 ข้อนั่นแหละข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายข้อไม่ต้องพูดหรอกครับ ตัวลักษณะเหมือนเปรตก็มีเหมือนอสุรกายก็มี ครับไอ้ใบหวยอย่านึกกับตัวเองโก้เต็มบาดาเปรตนะครับ เปรตเดินตามหลังตัวเองนั่นแหละเดินไปด้วยกันนี่แหละ ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีหลังเพราะนี่มันดึกแล้ว สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวาชิโต
นิพุโต
นิพุโตจ
จัต
ตุวัง
ภวสัมภิ วิวัชชันตุสัม
วิวัชชันตุสัพพโรโค
วินาสตุมาเตภ
ภวัตวันตรายโย
วัตวัน สุขีทีคายุโกภ
ภวะ
วะอภิวาทนาสีลิสนิจัง
อภิวัฒนสีลิสนิจัง
ปจายโนจัตตารโอธรรม
ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ทันติอายุวันโนสุขัง
พลัง ครับ แถมคำเดียว รู้เห็นอย่างนี้เป็นเทวานุสติ นะครับเอาตรงนี้